ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้หน้าหมาไอ้หน้าสังกะสีไอ้เฮงซวยไอ้ไอ้ไอ้คิดไม่ออกแล้ว มองทำไมไปเร็ว
ไปไหน
ก็ไปสวนรวมโชคไง
ไปทำไมผมไม่ไป
ไม่ไปได้ไงฉันเรียกคุณมาแล้วคุณต้องไปส่งฉันสิ
เรียกผมมา อะไรของคุณเนี่ยคุณบ้าปะเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดมากนะคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ฉันเรียกคุณมาแล้วคุณต้องไปส่งฉันไปรีบไปได้แล้ว
ไม่ไปอะยังไงผมก็ไม่ไป
ต้องไป
ไม่ไป
ต้องไป
ไม่ไป
ฉันจ้างคุณ ห้าพัน บาทวันนี้ฉันเหมาคุณทั้งวันเลยฉันอยากไปไหนคุณต้องไปส่งฉัน ไปได้ยัง
ไปก็ไป
แค่เนี้ย ไปรีบไปได้แล้ว คิดแล้วมันเจ็บใจคิดแล้วมันแค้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 น
โอ้ย ใจจ๋า ใจเย็นอ๋ออะไรของคุณวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คุณบังคับให้ผมมาส่งคุณแล้วคุณมาตบผมอีกนะ
โอ๊ยก็ฉันกำลังหงุดหงิดอยู่อ่ะฉันเจ็บใจฉันแค้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเอามือลงเอามือลง นี่หงุดหงิดเจ็บใจอะไรอีกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณหรอกแต่ว่าฉันแค่อยากหาที่ระบายนี่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนะคุณใจเย็นโอ้ย ผมว่าคุณ ใจเย็นๆนะ ตั้งสติตั้งสตินะแล้วก็ มีอะไรไหนๆคุณคุณคุณเล่าให้ผมฟังดิ
คอม ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
แฟนใหม่
แฟนใหม่ แล้วกูอ่ะ
ก็แฟนเก่าไง
แฟนเก่างั้นเหรอ
เอาสิ ตบดิ เธอตบฉันเตะ
หลบไปอย่าแฟนเก่า
ไปกันเถอะ
เนี่ยคุณดูดิ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจรักมัน ฉันอุตส่าห์ทุ่มเทให้กับมัน มันอยากได้ฉันก็หามาให้ทุกอย่าง มันเป็นหนี้เท่าไหร่ ฉันก็ตามไปใช้หนี้ให้มันทุกบาททุกสตางค์อ่ะ มันดูมันทำกับฉันสิ จะไม่ให้ฉันเจ็บใจไม่ให้ฉันขาดได้ไงอ่ะ
เออใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือผมว่าเข้าใจความรู้สึกคุณ แต่ผมว่าคุณต้องตั้งสติให้ดีๆซะก่อนนะ คุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้หรอก แต่คุณต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ คุณรักคนอื่นได้ แต่คุณก็ต้องหัดรักตัวเองให้เป็นเหมือนกัน คุณแค่เสียผู้ชายเร็วๆคนหนึ่งไป มันไม่ถึงกับตุยหรอก คุณเองก็ดูสวยหน้าตาดีรูปร่างดีแล้วก็อึ๋มด้วย <laughs> ผมว่าคุณหาผัวใหม่ได้ไม่ยากหรอก
จริงเหรอคุณ คุณบอกว่าฉันสวยจริงเหรอ
จริงจริง
บ้า ใช่ คุณพูดถูก ฉันแค่เสียผู้ชายเร็วๆคนหนึ่งไป ใช่ ฉันต้องกลับมารักตัวเอง ฉันต้องหาแฟนใหม่ที่ดีกว่าไอ้เวรนั้นให้ได้
เออดีคิดได้ไวดีเนาะ <laughs> นึกจะบ้าก็บ้า นึกจะคิดได้ก็คิดได้
ไปคุณ
ไปไหนอีก
ไปฉลองความโสดไง ไหนๆฉันก็โสดแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงคุณเอง ถือเป็นการขอบคุณที่คุณชมฉันว่าสวยอ่ะ
เออผมชมจริงว่าคุณสวยอะแต่ผมไม่ไปหรอกผมมีงานต้องทำ
ไม่ได้ คุณต้องไป ฉันเหมาคุณมาตั้งห้าพันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันอยากไปไหน คุณต้องไปกับฉัน ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไป
ไปไหนผมจะไปทำงานไม่ไป
จอน
คุณผมผมว่าพอได้แล้วมั้งคุณเมามากแล้วนะกลับบ้านเถอะเดี๋ยวผมไปส่ง
อ้ายฉันไม่เมา ฉันไม่กลับ ชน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 
นี่ ถ้าคุณไม่กลับเนี่ย งั้นผมกลับ
คุณกลับไม่ได้ วันนี้ฉันเหมาคุณมาแล้ว คุณต้องอยู่กินกับฉันก่อน แม่ ฉันจะอยู่ฉลองความโสดของฉัน แล้วพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ ฉันจะหาแฟนใหม่ หาให้มันดีกว่าไอเวนนั้นร้อยเท่าพันเท่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนถึงพรุ่งนี้ ตอนเนี้ยไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ ฉันไม่น่าเมาซะหน่อย จะว่าไป คุณก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะเป็นแค่คนขับแก๊ปแต่ก็ดูดีใช้ได้เลย แถมยังขับเบนซ์ซะด้วย แสดงว่าบ้านคุณนี่มีตังค์น่าดูเลยใช่ไหม ถึงได้เอารถเบนซ์มาขับแก๊ปอะฮะ
ขับแก๊ป คุณบ้าปะเนี่ย
อืมแหมฉัน ฉันไม่ได้
เฮ้ย คุณ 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ ต้องทำไงวะ คุณ โอ้ น้องน้องเช็คบิลด้วย โอ้ย เออ เออโอ้ย โอ้เป็นภาระจริงๆเลย โอ้
สวัสดีครับเฮีย ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย บาทครับเฮีย สแกนตรงนี้ครับ
พี่โอนไปให้สี่พันนะ เอาไปซื้อเสื้อด้วย เห็นแล้วสงสาร
ขอบคุณครับเฮีย แฟนเฮียนี่เมายับเลยนะครับเฮีย
อ๋อ โอ้ย ไป โอ้ยกลับบ้าน
หรือว่าช่วงนี้เรากินเยอะไปหน่อยวะ สงสัยเสื้อมันจะหด เสื้อยี่ห้อนี้แม่งไม่ดีเลย วันหลังไม่ซื้อแล้ว หุ่นออกจะคีน
คุณ คุณเป็นอะไรอ่ะ
คุณ ที่นี่ที่ไหนอะฉันอยู่ที่ได้ไงอะแล้วแล้วใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันอะ คุณคุณปั๊มฉันไอ้คนบ้าไอ้คนฉวยโอกาสนี่นี่ปั๊มฉันเหรอฮะไอ้คนบ้าไอ้ชั่วหยุดหยุด นี่คุณมีเมียแล้วยังมาปั๊มฉันอีกเหรอฮะไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ฉวยโอกาสไอ้ฉันได้นะ
นี่คุณ คุณใจเย็นๆก่อนสิ คือเมื่อคืนน่ะ คุณเมามาก พี่ชายฉันเนี่ยไม่รู้จะพาคุณไปส่งที่ไหน ก็เลยพามานอนที่บ้าน เนี่ยห้องพี่ชายฉัน แล้วเมื่อคืนพี่ชายฉันอะลงไปนอนที่โซฟาโน่น ส่วนเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่เนี่ย ฉันเป็นคนเปลี่ยนให้คุณเอง พี่ชายฉันอะไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
อุ้ย ขอโทษนะคะฉันฉันด่าคุณไปซะเยอะเลยอะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมว่าคุณไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้าน
นี่ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยยายดาวเมื่อคืนฉันเมาขนาดนี้เลยเหรอ แต่จะว่าไป ผู้ชายคนนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ดูอบอุ่น แถมยังเป็นสุภาพบุรุษอีกด้วยอ่ะ คุณ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ฉันสร้างความวุ่นวายให้กับคุณอะ แล้วก็ ต้องขอบคุณคุณด้วยนะ ที่คุณไม่ทิ้งฉัน และยังพาฉันมานอนที่บ้านอีกอะ <laughs> ขอบคุณคุณด้วยนะคะ ที่ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรียกฉันนาก็ได้นะคะ
คุณนา ฉันชื่อดาวนะคะ
ค่ะ พี่โอ๊ตเล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟังหมดแล้วนะคะ คุณอย่าเสียใจไปเลยนะคะ แค่ผู้ชายที่ทิ้งเราไป ไม่ตายแล้วก็หาใหม่ได้ เชื่อฉันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณหาไม่ได้เนี่ย พี่ชายฉันก็ยังโสดนะคะ
ไอ้นา
ขอบคุณนะคะคุณนา
ค่ะ
แล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวไปส่ง
เอ่อ ฉันอยู่คอนโดเดอะการ์เด้นนะคะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปส่งแล้วกัน
คุณนา งั้นฉันกลับก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ
อ่ะคุณ เงินห้าพันของคุณ
คุณคืนเงินให้ฉันทำไมคะ
ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ คือ ผมไม่ใช่คนขับแกร็บครับ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ สงสัยฉันมัวแต่โมโหจนขึ้นรถผิดคันนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แต่ต่อไปถ้าคุณจะใช้บริการแกร็บเนี่ย คุณต้องดูให้ดีๆก่อนนะ เช็คทะเบียนรถให้ตรงกันในแอป หน้าคนขับก็ต้องตรงกันในแอป คุณขึ้นรถผิดคันแบบเนี้ย มันอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไปเจอคนไม่ดี คุณอาจไม่โชคดีเหมือนเมื่อวานก็ได้ ผมเป็นห่วงคุณนะ
คุณเป็นห่วงฉันเหรอคะ
ผมว่าคุณ ขึ้นห้องไปพักผ่อนเถอะ ผมไปละ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เราจะได้เจอกันอีกไหมคะ
ผม ขอมือถือคุณหน่อยสิ ถ้าฟ้าลิขิตมา เราก็คงได้เจอกันอีก ผมไปละ คนเราได้มาพบกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อมีบุญวาสนาต่อกัน ถึงเวลาก็ต้องมาพบกัน เมื่อสิ้นบุญวาสนา ต่อให้พยายามแค่ไหน สุดท้าย ก็ต้องจากกันไปอยู่ดี
นี่เป็นการร่วมงานครั้งแรกของเราเลยนะครับ คุณรู้ไหมมันเป็นความใฝ่ฝันของผมเลยนะ ผมอะอยากจะถ่ายรูปให้คุณสักครั้งหนึ่ง ผมติดตามคุณมานานแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตาม แล้วก็ยินดีมากเลยค่ะที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
เดี๋ยวรับรองว่าผมจะถ่ายรูปให้คุณออกมาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเลยครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค งั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ
ค่ะ
สวยครับ โอเค ยิ้มหน่อยครับ โอเค เปลี่ยนท่าครับ สวยครับ เดี๋ยวขอมือซ้ายจับสะโพกหน่อยครับ โอเค ดีครับ เดี๋ยวนะครับ ผมว่า เอานี่จับหน่อยโอเคนี่จับต้นคอ อ่า สวยครับ เอียงซ้ายนิดนึงครับเอียงซ้ายนิดนึงอ่า โอเคครับ ดีมาก สวยครับ ดีครับ โอเค เปลี่ยนท่าหน่อยครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ สวยครับ มองจิกกล้องหน่อยครับ โอเค สวยครับ เป็นไงครับ ชอบไหม
สวยมากเลยค่ะ ฉันพอใจมากเลย คุณศักดิ์นี่เป็นช่างภาพที่ฝีมือดีมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับที่คุณหนูนาชอบ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับ เอ่อ ถ้ามันไม่มากเกินไป ผมอยากจะรบกวนขอไลน์คุณหนูนาหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ สแกนเลยค่ะ
โอเคครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
โอเคครับ เจอกันนะครับ
พี่ศักดิ์คะ วันนี้สนุกมากเลย ไว้เราไปเที่ยวกันอีกนะคะ
ได้ดิ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับนะ
ค่ะ พี่ศักดิ์คะ นี่พี่โอ๊ต พี่ชายฉันเองค่ะ
สวัสดีครับพี่ เออ หนูนางั้น เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันนะ
ขับรถดีๆนะคะ
คบกันนานแล้วเหรอ
คบกันได้หลายเดือนแล้วค่ะ
ศึกษานิสัยดูใจให้ดีๆนะ เพราะเท่าที่พี่ดูเนี่ย ดูมันไม่มีความจริงใจไงก็ไม่รู้ ที่พี่บอกพี่เตือน เพราะพี่เป็นห่วง
เดี๋ยวนะผมว่างี้ดีกว่า อ่า อ่าผมว่าอย่างนี้อ่าโอเค อ่า โอเคดีครับเปลี่ยนท่าครับ ดีครับ ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จับนี้อ่า ดีครับโอเค ดีครับ ดีครับ มองจิกกล้องครับ โอเคครับ โอเค ไงครับสวยไหม
สวยมากค่ะ
ติดลูกค้าอยู่เหรอคะ
เออ เออเออเออจ้ะพอดีติดลูกค้าอยู่แต่ ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว
ก็ว่าแหละโทรหาทำไมไม่รับ
พี่ศักดิ์คะ วันนี้สนุกมากเลยนะคะ ไว้ครั้งหน้ามากินกันอีก อุ๊ย มาถ่ายกันอีกนะคะ งั้นขอตัวนะคะ
ตอนแรก ฉันว่า จะชวนพี่ศักดิ์ไปกินข้าว แต่ตอนเนี้ย ฉันไม่อยากกินข้าวแล้ว ฉันอยากกินพี่มากกว่า เย็นนี้ ไว้เราไปเจอกันที่คอนโดนะคะ
ได้จ้ะ
รีบมานะคะ
เกือบไปแล้วไหมเนี่ย เจอกันที่คอนโด <laughs> สองดอกเลยเว้ย
มาแล้วเหรอคะ พี่ศักดิ์ ไม่ต้องเสียเวลา เรามาเริ่มดีกว่าค่ะ
หนูนา พี่ชายเธอเข้ามาทำไมอ่ะ แล้ว แล้วนี่มันอะไรกันอ่ะคนพวกนี้เป็นใครอ่ะ
พวกเขาจะทำให้พี่มีความสุขไงล่ะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
วันนี้ตอนบ่ายที่ฉันไปหาพี่ พี่ทำอะไรกับนางแบบคนนั้นไว้ คิดว่าฉันไม่รู้หรอ
หนูนา พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะ หนูนาจะให้พวกนี้ซ้อมพี่เหรอ
ก็ไม่นี่ แค่
เฮ้ย เฮ้ยพี่ ปล่อยผมจะทำอะไรเนี่ยปล่อย เฮ้ยปล่อยเฮ้ยรับผมทำไม เฮ้ย ผมบอกให้ปล่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จะรับผมทำไมเฮ้ยเออ เฮ้ยพี่จะกอดทำไมเฮ้ยพี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่เอาทำไมเฮ้ย เออ เออ เออเฮ้ยพี่ปล่อยผม